พี่ชื่อแมรี่ปานสง่านะคะ ก็เป็นภัณฑารักษ์ของเทศกาลหนังทดลองครั้งที่ 7 ค่ะ เทศกาลหนังทดลองเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1996 เนอะซึ่งย้อนกลับไปไกลมากๆ founder หรือว่าคนก่อตั้งก็คือพี่เจ้ยอภิชาติพงศ์กับพี่เจี๊ยบกิติยากาวีวงศ์ที่เป็นเหมือนหัวหลักในการทำเทศกาลหนังทดลอง จัดต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มี structure เหมือนเทศกาลหนังทั่วๆไป ที่เราจะรู้ว่าเดี๋ยวจะมีเทศกาลนี้มาละในทุกปีทุก 2 ปี แต่ว่าโครงสร้างของมันเปลี่ยนไปตลอดสำหรับพี่งานภาพเคลื่อนไหวมันเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มันมีการขึ้นลงเข้าออก หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอะไรเงี้ยและแน่นอนในพื้นฐานของการสร้างสรรค์งานศิลปะหรือว่าภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามแน่นอน limit ไม่มีตลอดเวลานะช่วงเวลา progression ของปีที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยรูปแบบของงานแนวคิดของการทำงานมันก็เปลี่ยนไปตลอด ซึ่งพี่ว่าอันนี้เราเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าในเทศกาลแต่ละครั้งอะเราจะเห็นจุดเปลี่ยนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในการทำงานกับภาพเคลื่อนไหวยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วเนี่ย 12 ปีหายไปโลกภาพเคลื่อนไหวหรือว่าโลกภาพยนตร์มันก็เปลี่ยนไปสู่อีกจุดหนึ่งละ พอจริงๆขึ้นมาจากบิ๊กซีข้างล่าง <laughs> ขึ้นมาแล้วเนี่ยจริงๆส่วนนี้มันจะเป็นส่วนแรกด้วยซ้ำที่คนเห็นเนาะงานที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นงานของศิลปินญี่ปุ่น ชื่อยูอารากิในจอ LED จะเป็น perform ของวงที่ชื่อว่าวง Wiz ซึ่งเป็นวง cover วง Kiss เนี่ยซึ่งเป็น cover band คือสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือช่วงเวลาที่เขา perform แต่ว่ามัน silent เนอะมันไม่มีเสียง แล้วสิ่งที่ศิลปินเขาสนใจมันคือเรื่องของ voice กับความเป็น authorship หรือว่าการแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเสียงนั้นอะไรเงี้ยแน่นอนวง cover band สิ่งที่มันพูดถึงมันก็คือเสียงที่มีหรือไม่มีของจริงหรือว่าของไม่จริง ความเป็น original กับความเป็น copy อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราเดินมาดูข้างหลัง มันก็คือสารคดี ซึ่งมันก็คือสารคดีที่แสดงอีกมุมหนึ่งอีก part หนึ่งของชีวิตของเขาที่ไม่ได้ cover เป็นวง cover band อีกอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่มันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันจะเห็นแบบภาวะสองสิ่งที่มันอยู่ด้านตรงข้ามกัน ตัวงานมันชื่อว่า Unmasked Bootleg เนอะมันคือแบบหน้ากาก การใส่หน้ากาก การถอดหน้ากากของจริงของ copy อะไรเงี้ย พื้นที่ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นพื้นที่ transition พี่ก็เลยสนใจงานของอาจารย์นิพันธ์เนาะที่เคยแสดงที่หอภาพยนตร์ซึ่งอาจารย์นิพันธ์ก็คือเข้าไปในคลัง แล้วก็ดึงเอา object พวกนี้แหละของพวกนี้แหละเข้ามาพูดถึงประวัติศาสตร์บางอย่างผ่านตัว object ซึ่งคือเครื่องฉายภาพยนตร์เนี่ยมันสามารถพูดถึงประวัติศาสตร์อะไรได้บ้างในช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้น แล้วเวลาที่เราเห็นเนี่ยไอตัว object ตรงนี้มันถูกเปิดออก เครื่องโปรเจคเตอร์มีกระจกวางเข้าไปใส่ข้างใน มันคือภาวะบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับตัวงาน โดยที่ว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะมันก็คือตัวเราที่ reflect ข้างใน และภาพบางอย่างที่มันสะท้อนขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ออกมาจากเครื่อง แต่ว่ามันคือภาวะบางอย่างที่เราเห็นตรงนั้นอย่างเงี้ยอีกส่วนหนึ่งของ installation ชื่อว่าห้อง dissolving room ซึ่ง Dissolving Room เนี่ยจะมีศิลปินอยู่ 3 คนด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้จัดแสดงพร้อมกัน งานทั้ง 3 ชิ้นนะคะมันพูดถึงภาวะของการ exist ไม่ exist การมีอยู่หรือว่าการปรากฏ การหายสลายไป มันจะพูดถึงภาวะความเป็นความตายประมาณนึง ซึ่งงานของน้องเจคือพูดถึงอาม่าเนาะที่เสียชีวิตไปอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเรื่องของพื้นที่ภายในบ้านของเขา แล้วก็การเห็นสถานที่ตรงนั้นมันมีอะไรปรากฏ หรือว่ามีอะไรที่มันหายไปอะไรส่วนงานของจอห์นตอเรสมันก็เป็นเหมือน journey บางอย่างใน transition ในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา มีคนในครอบครัวเสียชีวิต มีการเดินทางอะไรเงี้ย มันพูดถึงการสูญสลาย หรือว่าการหายไปบางอย่างอะไรเงี้ย ส่วนของตุลเนี่ยคือเป็นการ record สิ่งบางอย่างที่อยู่ในเทศกาลเนี่ยแหละ แล้วจะถูกกลับเข้ามาอยู่ในนี้อีกครั้งหนึ่ง เป็นการบันทึกบางอย่างใน festival แล้วก็กลับขึ้นมาสิ่งที่มันหายไปแล้ว แต่กลับขึ้นมา exist อีกครั้งหนึ่งกลับมาปรากฏอีกครั้งหนึ่งเพียงแค่เสียงอะไรเงี้ย
แปลว่าตอนนี้เราอาจจะโดนอุตุภพอาเซียนอยู่
ไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ใช่ตอนนี้
อาจจะไม่ใช่
แล้วตรงเนี้ยในส่วนที่เราเห็นอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันคือ conference หรือว่าห้องประชุม แต่ว่าเราก็พยายาม transform มันให้มันกลายเป็น theater หรือว่าห้องฉายหนัง ซึ่งก็จะมีห้องที่จะทำ performance ด้วยในส่วน theater แล้วก็ห้องที่เป็น screening room ที่ฉายหนังอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่โรงหนังที่แบบคุณจ่ายตั๋วพอหมดรอบคุณไม่ได้เข้าอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันจะเข้าออกหรือว่าเดินเข้าห้องไหนก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ respect คนอื่นในการอยู่ในโรงด้วย โปรแกรมอะค่ะมันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันเนาะ ส่วนหนึ่งคือส่วน open call คือส่วนที่เราเปิดรับสมัครให้คนส่งหนังเข้ามาเข้าร่วม ซึ่งคือธรรมเนียมปกติของเทศกาลหนังทดลองอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าอยากเห็นความเป็นไปของโลกภาพยนตร์หรือว่าโลกภาพเคลื่อนไหว โปรแกรมแบบเนี้ยคืออยู่ใน Open Call แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีโปรแกรมที่เป็น Guest Curator ก็จะมีโปรแกรมของพี่เมย์อาราดลอิงคาวานิชกับจูเลียนรอส แล้วก็จะมีโปรแกรมของกลุ่มคัตดูกัสเป็น Collective มาจากอินเดีย จอร์จคลาร์กแล้วก็อีกโปรแกรมของเดวิดเทอีกโปรแกรมที่ไฮไลท์เหมือนกันก็คือโปรแกรมจากหอภาพยนตร์เป็น retrospective ของพี่ตุ้มศศิธรซึ่งถือว่าเป็น early คนทำหนัง experimental ในยุค 90 ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ก็เป็นโปรแกรมของพี่เจี๊ยบกฤติยากับพี่เจ้ยที่พี่ชวนให้2คนนี้มาคัดเลือกโปรแกรมที่เหมือนเป็นเรื่องที่หนังที่อยู่ในดวงใจหรือว่างานที่เคยชมทั้งหมด 14 โปรแกรมที่พี่พูดถึงเยอะมากๆไม่เอาไม่เอาเขิน
มีนั่งไหมนั่งด้วยไหม โอเค
เดินยืน พื้นที่ตรงโถงบันไดตรงนี้มันก็จะถูกใช้เป็นฟังก์ชันในการจัด talk หรือว่าการมีกิจกรรมหรือว่าพื้นที่ที่คนมาอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยซึ่งก็จะมีงานของพี่ต้นเรืองฤทธิ์ที่ทำ installation เนอะสำหรับงานผ้า 3 ชิ้นด้วยกันที่อยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็เห็นว่ามันเป็น kinetic หรือว่า movement บางอย่างที่อยู่ใน space อะไรเงี้ย
อ๋อมันขยับได้ด้วย
มันขยับได้ใช่ๆมันเป็น kinetic แล้วคนที่ได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วยกันมันก็คืออีก movement หนึ่งที่มันอยู่ใน space ตรงนี้ด้วย พอเราขึ้นมาถึงข้างบนเนาะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ชั้น 3 ก็จะมีอะไร จุกจุก
เต็มไปหมด
เต็มไปหมดที่อยู่ในพื้นที่อะไรเงี้ยก็จะมีส่วนที่มันเป็น bookshop library เนาะก็จะเป็นเหมือนโซนที่ขายหนังสือมาจากBangkok City City Gallery อะไรเงี้ยอีก step หนึ่งเนาะที่กระเถิบออกมาจากการดูงานแล้วเรามีอะไรที่เราแบบขยายต่อความคิดเราได้บ้างผ่านหนังสือผ่านการอ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยนี่ก็จะเป็นในส่วนที่อยู่ในส่วน bookshop หรือว่าส่วนโซนขายหนังสืออะไรเงี้ยแล้วก็ในพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีอีกก็จะมีงาน installation ของทีมพี่ต้นเรืองวิทย์หรือว่าเป็นทีม Duck Unit ของพี่ต้นอีก ในเทศกาลหนังทดลองมันมี format หรือว่ารูปแบบในการฉายงานภาพเคลื่อนไหวที่มันหลากหลายมากๆ installation เอง screening เอง หรือว่ารูปแบบลักษณะของงานในแบบต่างๆ Cosmorama ก็เป็นอีกหนึ่ง section ที่อยู่ภายใต้ installation เนอะ programs ซึ่งในนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ใช้พื้นที่เดียวกันกับงาน VR ของพี่เจ้ย ถ้าเราเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะเห็นว่ามันคือจอ 3 จอขนาดมหึมาที่อยู่ใน Space ซึ่งจะฉายหรือว่านำเสนอผลงานของศิลปิน 5 คนนี่แหละ แต่ว่ามันจะมี system ของมันอยู่ในการที่งานแต่ละคนเนี่ยจะมีการปรากฏขึ้น แล้วก็มีการสลายรวมเข้าหากัน แล้วก็มีการกลับมาปรากฏขึ้นเป็นตัวของตัวเองอยู่ แล้วเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันคือเสียงที่ลอดออกมาจากฝั่งของ VR ซึ่งศิลปินเนี่ยก็คือสร้างงานชิ้นใหม่โดย response กับเสียงตรงนั้นด้วย แล้วก็ใน space อะค่ะเราจะเห็นว่ามันก็คือเป็นโครงสร้างนั่งร้านโครงสร้าง stage อะไรเงี้ย คือพูดถึงภาวะบางอย่างที่มันมีสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้น เราจะเห็นว่า เอ๊ะเขามี perform ไปหรือเปล่านะ มันเป็น stage ของสิ่งที่ว่างหรือเปล่า หรือว่ามันกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย มันเป็นพื้นที่ที่มันสร้าง cosmos บางอย่าง หรือว่าอยู่ในโลกของภาพยนตร์ที่มันเป็นจักรวาลประมาณนึงสำหรับการเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้น แล้วก็มองงานภาพเคลื่อนไหวที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับข้าวของหรือว่า stage หรือว่า construction หรือว่าโครงสร้างบางอย่างที่มันอยู่ใน space ที่มันจะพาเราไปสู่อีกมิติหนึ่งนะคะ
เราเห็นเตียงเยอะมาก แบบว่าสนับสนุนการนอนดูหนัง
<laughs> ซึ่งจริงตัวเตียงจริงแล้วมันคือสิ่งที่อยู่ในงานพี่เจ้ยอภิชาติพงษ์เนอะซึ่งก็เป็นสิ่งที่พี่เจ้ยเขาอยากที่จะ ดึงออกมาหรือว่าอยากที่จะนำเสนอตรงนี้ออกมาอยู่ในตัวของเทศกาลซึ่งจริงแล้วถ้าคนที่ดู VR ไปแล้วหรือว่าคนที่รู้จักพี่เจ้ยเนอะภาวะที่พี่เจ้ยพูดถึงมากที่สุดคือภาวะของความฝันเนอะความฝันกึ่งฝันกึ่งจริงการหลับการตื่นอะไรเงี้ยมันคือสิ่งที่เป็นตัวของพี่เจ้ยมากๆที่พูดถึงสิ่งนี้ตลอดและสิ่งนี้มันก็เลยถูกกระจายตัวออกมาอยู่ในพื้นที่เพราะถ้าเราพูดถึงคำว่า nowhere somewhere หรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงกลางมันก็คือภาวะตรงนี้แหละที่เหมือนแบบคุณจะหลับไม่หลับจะตื่นไม่ตื่นคุณจะลงไปนอนหรือเปล่าหรือว่าคุณอยู่ในพื้นที่ไหนกันแน่อะไรเงี้ยมันก็เลยเห็นสิ่งนี้ปรากฏอยู่ใน space อยู่อะไรเงี้ย ก็เลยเกิดขึ้น แล้วก็ข้างหลังตรงนี้จะมีส่วนที่เป็น mini archive ของเทศกาลหนังทดลองตั้งแต่ครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 6 อยากให้คนใช้เวลาตรงนี้หรือว่ามาดู archive ที่เกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น news clipping ต่างๆ บทความต่างๆ แคตตาล็อกตั้งแต่ครั้งที่ 1 ถึง 6 อะไรเงี้ยซึ่งมันมีอะไรที่มันมากมายเกิดขึ้นมากๆใน material เล็กๆน้อยๆตรงนี้
ลองพูดเล่นๆก็ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคไหนกันแล้วของ experimental film ในประเทศไทย
อยู่ในยุคไหน ในยุคไหนอ๋อ พี่เชื่อว่า ตอนนี้ความเป็นยุคมันอาจจะ define สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ละ ในสมัยก่อนพี่เชื่อว่ามันอาจจะมีประเภทหรือว่า criteria บางอย่างที่มันอาจจะพูดถึงมันได้ในฐานะที่ว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเนาะจากฟิล์มเป็นดิจิตอลจากดิจิตอลมาเป็นแบบเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยณตรงเนี้ยพี่เชื่อว่าไอ้ criteria ตรงนั้นน่ะมันสลายไปละอย่างศิลปะเขาใช้คำว่าร่วมสมัยเนาะเพราะเขาไม่รู้ว่าคำจำกัดความที่มันจะมาบ่งบอกการตีความตรงนั้นมันคืออะไรมันคือสิ่งที่พูดถึงภาวะความเป็นปัจจุบันและไอ้ภาวะความเป็นปัจจุบันสำหรับพี่อะมันไม่ได้พูดถึงสิ่งที่มันอยู่ในปัจจุบันอย่างเดียวแต่มันเป็นภาวะบางอย่างที่คุณสามารถที่จะ reflect back กลับไปในอดีตหรือว่าคุณที่อาจจะคิดเพ้อไปถึงสิ่งที่อยู่ในอนาคตข้างหน้าก็ได้ไอ้ความเป็นร่วมสมัยอะมันคือภาวะตรงนั้นแหละที่พี่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นกลุ่มที่มันไม่สามารถจะ define หรือว่าแยกประเภทได้ในแบบนั้นอะไรเงี้ยพี่เชื่อว่าเราอยู่ในยุคแบบนั้นอะไรเงี้ยนะ